ผม ดร.ดินนะครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เมื่อนี้ผมอยู่กับท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านหยังครับ
บ้านปากบุ้งครับ
บ้านปากบุง
หมู่3ตำบลสะอาดอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับท่านผู้ใหญ่หลังจากที่เฮาได้โครงการ ปลูกพืชมีตลาดมีโอกาสมีเงินล้านเนี่ย ท่านผู้ใหญ่เห็นพี่น้องชาวบ้านเฮานี่เป็นจังไดเนี่ย
เพิ่นกระตือรือร้นอยู่ครับเพราะว่าเพิ่นอยากมีรายได้ครับผม
กระตือ ครับ แล้วที่นี่ในส่วนหนึ่งที่พี่น้องของเฮาเอาไปปลูกนี่200คนนี่เนาะ
ครับผม
เป็นยังไงใน200คนนี่
ใน200คนบางคนก็ได้ผลบางคนก็บ่ได้ผลครับ
นั่นก็คือกันกับการดูแลรักษา
ครับผม
บ่ได้คิดตามที่เฮาแนะนำ
ครับผม
ไปเฮ็ดเอาตามที่เจ้าของคิดนั่นบ่
ครับผม
โอ้นั่นน่ะคือส่วนหนึ่งฝากท่านผู้ใหญ่เนาะ สิ่งที่เฮามาเฮ็ดในโครงการนี่มันสิมีวิชาการ
ครับผม
เพราะฉะนั้นวิชาการบ่เป็นการเดา คำว่าวิชาการบ่เป็นการเดาคือเฮาต้องเข้าใจเรื่องดินเฮากัน ดินเฮาใช้มาจักปีแล้วท่านผู้ใหญ่ว่า
โอ้หลายปีครับ
สัวจักเซนแล้วจักเซนพี่น้องแล้วพ่อแม่พ่อใหญ่พ่อลุงแม่ป้า จนฮอดพวกเฮาแล้วนี่
หลายร้อยปีครับ
ครับเพราะฉะนั้นดินมันบ่คือเก่า
ครับผม
คำว่าดินบ่คือเก่านี่ท่านเสียบลงในดินเนาะ
ครับผม
ครับ นี่ เห็นบ่ ค่าของดินเฮาอยู่นี่นี่ที่ได้ปรับแล้วมันสิอยู่หา
ครับผม
นะครับอยู่ประมาณหาแต่ว่าบัดนี้ คันมองบ่ได้ปรับมันก็สิต่างกันอยู่เด้ ครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ก็อยู่ประมาณถือว่าเป็นดินแปลงที่กำลังได้รับการปรับปรุง
ครับผม
ซึ่งถือว่าถ้าหากว่าพวกเขาดูแลให้ดีนี่ ตัวนี้นี่ พี่น้องเกษตรกรทุกคนเขาจะต้องให้คำแนะนำว่าลูกมันจะฟ้าวเอา
ครับ
อย่าฟ้าวเอาลูกมันเป็นอย่างยัง มันยังน้อยอยู่ ก็คือกันกับเฮาบ่ให้เอาลูกเอาผัวแต่หน่อย
ครับ
คือกัน
ครับ
ผมดร.สุดใจทุยเมืองฉิมหรือดร.ดินนะครับ วันนี้ได้มา พบกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะอาดนะครับ อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่ง ได้รับโครงการ ที่ ส่งเสริมจากทางจังหวัดโดยเฉพาะโครงการ ปลูกพืชมีตลาดมีโอกาสมีเงินล้าน ซึ่งก็ได้รับกันหลายตำบลนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราได้มาติดตามผลเกี่ยวกับเรื่องของการนำปัจจัยการผลิตต่างๆมาใช้ซึ่งขณะนี้นะครับท่านนายกท่านได้ พามาพบพี่น้องเกษตรกรอยู่ที่บ้าน
ปากบุงครับ
บงนะครับเดี๋ยวท่านนายกลอง ได้พูดถึงในสิ่งที่ท่านมาพบปะพี่น้องแล้วก็มาส่งเสริมแล้วมันปรากฏผลยังไงครับเชิญครับ
ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเจ้าของโครงการนะครับที่ได้นำ กล้วยหอม มะม่วงนะครับแล้วก็ขนุนได้มาให้กับพี่น้องชาวตำบลสะอาดนะครับหลังจากที่ ได้ ให้หน่อกล้วยหอมและมะม่วงเสร็จแล้วพี่น้องก็ได้มาปลูก แล้วก็ตามที่เห็นนะครับเพราะว่าระยะเวลาไม่นานนะครับต้นกล้วยก็ สวยนะครับโตขึ้นเยอะนะครับ มีสิ่งหนึ่งนะครับที่บอกว่าพี่น้องเขาเสียดายนะครับคนที่ยังไม่ได้นะครับอยากจะได้อีกนะครับเพราะว่าเห็นผลงานแล้วมันสวยงามมากนะครับเพื่อที่จะได้มาปลูกเป็นรายได้ให้กับพี่น้องครับผม
ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสวน ซึ่งได้รับปัจจัยการผลิตต่างๆแล้วนำมาปลูกในวันนี้นะครับก็อยากจะให้ท่านแนะนำตัวเองนะครับว่า ท่านอยู่ที่ไหนยังไงแล้ว อธิบายถึงสิ่งที่ท่านได้เป็น ที่ประจักษ์ว่าท่านได้ลงมือทำอะไรยังไงครับขอเชิญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ อันที่ คือโครงการนี้ก็ดีมากๆเลยค่ะ ทำให้เราได้เห็นผลสำเร็จ แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือ เราใช้ปุ๋ย ที่ผสมลงไปในดิน มันก็ทำให้เกิดความสวยงาม ยิ่งขึ้นค่ะ
ในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องของการที่เกษตรกรที่ร่วมโครงการนะครับท่านได้นำ ปัจจัยการผลิตต่างๆมาปลูก สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องดิน เพราะฉะนั้นเรื่องดินนี่นะครับที่เรามองเห็นอยู่ขณะนี้นี่ระหว่างดินที่อยู่ที่บริเวณนี้นะครับ เราจะ อันนี้เป็นเครื่องวัดค่า pH ของดินนะครับซึ่ง จะได้ทำการตรวจวัดดูว่าดินแปลงนี้นี่มีสภาพเป็นยังไงนะครับ ครับ นะครับนั่นก็คือส่วนหนึ่งซึ่งเราจะเห็นว่าสภาพของดินเป็นกรดนะครับ เลขอยู่ที่ประมาณ 4.2 นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นดินที่เป็นกรดนะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่หมายถึงว่าสภาพดินดั้งเดิมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ในส่วนที่หลังจาก ที่ได้นำ กล้วยมาปลูกแล้วก็ใช้วัสดุปรับปรุงดินนะครับสภาพของดินจะเป็นยังไงก็ คงจะเป็น นะครับอันนี้ก็คือ ครับ ค่าของดินเดี๋ยวนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 5.1 นะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เราจะเห็นว่า ค่าของดินได้รับการปรับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่เจ้าของ สวนแปลงนี้ได้บอก ใช้ วัสดุปรับปรุงดินนะครับในการนำ วัสดุปรับปรุงดินมาปลูกแล้วรองพื้น วิธีการปลูกนี่ปลูกยังไงครับขออนุญาตที่จะอธิบายนิดหนึ่งนะครับ
ขุดหลุมประมาณ 50 เซนค่ะ แล้วก็ ลงปุ๋ยรองพื้นปุ๋ยของ
พอใจไหมครับที่แต่มีส่วนในเห็นนี่กล้วยของเฮาครับเป็นยอดดอยที่เป็นมาออกมามอบให้เฮานะครับเนาะ
ค่ะ
ครับดีใจครับผม
ดีใจค่ะ
ครับ
พอใจหลายค่ะ
เป็นไงครับอยากได้อีกบ่ครับผม
ค่ะมีอีกก็ ขอ อยากได้อีกอยู่ค่ะ
ครับ ผ้าชมสวนหน่อยนะครับผม
ค่ะ
เห็นไหมผ้ายางต้นมุ้งต้นกล้วยนะครับผม ครับผม ครับผม ครับ ผม ครับผม ครับผม อันนี้อะไรท่านดรครับผม
ตัวนี้เป็นเครื่องวัดค่า
ครับผม
pH ของดิน
ครับผม
ความเป็นกรดด่าง
ครับผม
ซึ่งเราไป วัดตรงที่เรายืนอยู่เมื่อกี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ4แต่นี่มันปรับขึ้นมาที่5กว่า
ครับผม ครับผม ครับผม
5.2
ครับผม
เพราะฉะนั้นค่าความเป็นกรดก็ลดลง
ครับ
ค่าความเป็นกรดก็เหมือนกับคนเป็นกรดในกระเพาะจะทานอาหารไม่ได้
ครับ
เหมือนกันกับพืชถ้าเป็นกรดมากๆเนี่ย
ครับผม
การเจริญเติบโตการดูดซับอาหารมันจะไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเริ่มปรับแล้ว
ครับผม
ถ้าเราใส่ให้ถึง7ได้เนี่ย มันจะฟื้นตัวได้เร็วขึ้น แล้วพวกนี้จะ
ครับท่านดรครับเวลาลักษณะการปลูกเราทำยังไงก่อนครับเวลา ทำให้ดูใช่ครับผม
ที่เรามาอธิบายให้ลองก้นหลุมก่อน
ครับผม
ลองก้นหลุมแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าอย่างนี้เนี่ยเราใส่ห่างได้แล้ว ใส่ประมาณจากนี่มาเนี่ย ประมาณสักเกือบ50 เซน ขุดเป็นหลุมก็ได้ครับขุดเป็นหลุม เวลาใช้จอบเสียบลงลึกๆแล้วก็ กำลงใส่ ต้นนี้อาจประมาณสัก6 6 7ไม่ใช่เรื่องยากเพราะอะไรถ้าเราเสียบอย่างนี้นี่รากที่ยื่นออกมามันจะไม่ขาดถ้าเราเสียบอย่างนี้รากจะขาด นะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เราจะใช้แบบนั้น เพราะมันเรื่องยากเนาะ
ยอดดอยดีป่ะครับ
ผู้หากินผู้เมย์เอามาเลี้ยงลูก
ครับผม
พันลูก
โอ้งามนะครับเนาะต้นกล้วยเพิ่นเนาะโอ้ครับผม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  ครับ
เยอะ
ครับผม ต้องขอบคุณนะครับโครงการนี้ที่ทำให้ ชาวเกษตรกรตำบลสะอาดนั้นครับมี อาชีพเสริมขึ้นอีก แล้วก็ต้องขอบคุณทางหน่วยงานราชการครับที่ส่งเสริมโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากครับ โดยเฉพาะ จังหวัดนะครับที่
ครับมา ผู้ละอัน
โอ้ครับผมครับผม
ผู้ละอัน ครับมา
เดี๋ยวถ่ายรูปอยู่นะคะ
ผู้หลาน
โอ้ครับผมครับผม
ผู้หลาน
ถ้ามีโครงการอีกอยากให้จังหวัด ช่วยหมู่บ้าน บ้านปากบุ่ง ตำบลสะอาด อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
โอเคครับ
ถ้าบ่รู้เอาก็บอก
แต่ว่าฝากท่านนายก เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามงบประมาณที่เขากำหนดถือว่าเป็นดินแปลงที่กำลังได้รับการปรับปรุง ซึ่งถือว่าถ้าหากว่าพวกเขาดูแลให้ดีนี่ ตัวนี้นี่ พี่น้องเกษตรกรทุกคนเขาจะต้องให้คำแนะนำว่าลูกมันจะฟ้าวเอา อย่าฟ้าวเอาลูกมันเป็นอย่างยัง มันยังน้อยอยู่ ก็คือกันกับเขาบ่ให้เอาลูกเอาผัวแต่หน่อยคือกัน ตกครับตกเพราะว่ามันกำลังเข้า ปีนี้บ่ได้เฮ็ดแล้วหน้าวานแม่นบ่
เสียงดังที่เอาได้ยินนี่ละเสียงพินพระอินทร์ส่งมา เสียงพินเหมือนดังปัญญา เสียงพินเหมือนดังปัญญา